สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามี ข้าว หมูคลุกฝุ่นนะครับ มาทานนะครับ มีไข่นุ่มเนาะมี ผักกินกับก็มีแตงกวาเนาะ ก็มี โหระพานะครับ แซ่บๆ อร่อยครับ หมูคลุกฝุ่น
ปลาแดกที่เคย มันพูดอยู่ว่าถ้าปลาแดกไม่อร่อย ที่ว่าอันนี้นะ ยังว่า บอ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  ยังมา ม่วงมะเขือนัวกันนะนัวเออตามนัว อืม
บ่มีได้มีแต่โลตัสตำมั่ว
บอก
เออมันมีโลตัส
แตงกวาครับ
บิ๊กซีตำมั่ว
เอาน้ำก่อน
ไข่นุ่ม แซ่บๆครับขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมนะครับ